Seven Knights สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua อีกแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคลิปนี้นะวันนี้นะฮะ ก็วันนี้มา test นะครับ พี่ยักษ์นะครับเซอร์เทอร์เลเวล 40 บวก 0 นะครับมา 40 บวก 0 ฮะ ของก็ใส่แค่นี้แหละท่านผู้ชม วันนี้เราจะมา test กันขำๆเฉยๆนะฮะว่า damage มันเป็นยังไงนะครับ ผมใส่วุ้เป็น2 critical นะครับ เพื่อเพิ่มสถานะนิดนึงนะครับ แล้วก็เจมเร่ง Getaway กับอัตราการใช้ skill นะครับ เพื่อให้ไปถ่วงดุลกับทารากับโนอาที่ผมใส่มานะ เพราะผมไม่อยากแก้ของแก้ potential นะครับ แล้วก็แหวนนะครับเป็นแหวนสวรรค์นะครับขั้น5นะครับ เพิ่ม fix damage 40%ซึ่งจาก damage 20,000 จะกลายเป็น 28,000 นั่นเองนะครับ โดยที่ damage ที่ออกไปเนี่ยมันจะเป็น 28,000บวก28,000ครับ แต่ว่าตัวเลขที่โชว์กลางจอเนี่ยมันจะคือตัวเลข28,000 แรกนะครับ ก็คือ 28,000คูณ5ก็จะได้140,000นะครับ140,000ส่วน 28,000 อีกที่เหลือเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวเลขตรงตัวละครนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เอาไปรวมด้วยก็เลย อาจจะเห็นตัวเลขไม่เวอร์เท่าไหร่นะครับ ผมก็พยายามนั่งเช็คอยู่นะว่ามัน bug หรือเปล่านะ อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเรบิเบย์ผมเอาต้านน้ำแข็งต้านช็อตมาแล้วก็เพิ่มสถานะนิดหนึ่งนะครับให้เซอร์เทอร์นะ เอาเซอร์เทอร์มายืนหน้านะครับ เพื่อจะให้มันโดน damage เยอะๆแล้วให้มันเก็บ Getaway เร็วๆนั่นเอง เพื่ออยากเห็น damage นั่นเองนะครับ โอเค ตัวเปิดใช้เป็นโนอานะครับโนอาเนี่ยมีสถานะ stun นะครับเพื่อ combo กับเซอร์เทอร์นั่นเองนะครับ เพื่อให้มันติด stun เยอะๆให้โนอาเปิดติด stun แล้วก็ใส่แหวนโต้สวรรค์นะครับ โต้ 100%แล้วก็จะช่วยให้โต้ติด stun ด้วยนะครับ รวมถึงหลังจากแปลงร่างแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันถีบไปเนี่ย ก็จะติด stun ด้วยนั่นเองนะครับเน้น stun ให้ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งทาราผมใส่มา buff สถานะ แล้วก็เอามาช่วย เก็บตกแล้วกันนะ เพราะว่าเซอร์เทอร์เนี่ยมันฟาดไป28,000นะครับ damage จะเป็น40,000 14,000 140,000บวก140,000จะเป็น28,000นะครับ ทั้งทีมเนี่ย คือตัวหนึ่งมันจะโดนเท่าไหร่นะ28,000บวก28,000นะครับ จะเป็นเท่าไหร่นะ56,000ใช่ไหมบางตัวเนี่ยมันไม่ตายแน่นอนอยู่แล้วนะ ก็เลยใส่ทารามาต่อเลือดด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อให้มันพอเล่นได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูเล่นแค่3ตัวพอนะครับ แล้วก็ใส่ของแค่นี้แหละเซอร์เทอร์บวก0เลยนะฮะ เพราะว่าเรามีอมตะ4 turn อยู่แล้วนะครับ จะมาลองดูว่าจะไหวหรือเปล่านะขำๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า คือหนึ่งเลยผมเนี่ย ไม่อยากตีบวกเซอร์เทอร์ เพราะว่าผมไม่ได้ยังไม่ตัดสินใจที่จะทำนะ คือผมเปิดมา 4,000 ruby นะครับ ได้เซอร์เทอร์มาตัวหนึ่งเอามารีวิวก่อนนะครับ ลอง test ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ถ้าเกิดมันแจ่มแมวเนี่ยผมอาจจะทำต่อ แต่ว่าแค่ 40 เนี่ยจริงๆก็เสียวได้แล้วนะครับ ก็ตบ 40,000 ได้นะ <laughs> โอเค เปิดด้วยโนอาไปก่อนนะครับ ก็ยัดไฟเผาไปต่อเลือดไปก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร คือตัวไหนออก skill ก็ได้นะครับ ใน4ตัว3ตัวเนี้ยดีหมดนะครับ ได้หมดเลย ถ้าพวกนี้ถ้าทารากับโนอาออกก่อนก็ดี เพราะว่ามันจะตอดเลื่อนให้เซอร์เทอร์ตบแบบชุดเดียวตายได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเซอร์เทอร์ออก skill ช้าเกินไปเนี่ยบางทีอาจจะเก็บเกจไม่เต็มก็ได้นะ ก็มีอมตะ3 turn แล้วก็ซอมบี้4 turn อ่ะ7 turn อ่ะมันต้องเต็มแหละนะยืนหน้าด้วยนะ โอเค โหลดรถเกราะฮะโอ้โหนี่เจ็บนะครับไม่เป็นไรมา โนอาโอโนอาเล่นคนเดียวจัดไปครับถีบ stun ไปก่อนเลยนะครับ น่าจะต้องมีตัวติดอย่างน้อยสักตัว2ตัวแหละนะต่อให้มีคนต้าน stun มาเนี่ยมันก็คงต้านแค่ตัว2ตัวนะครับยังไงคงไม่ได้ต้านทั้งทีมอยู่แล้วแล้วก็ต่อเลือดด้วยทาราไปอีกรับรองบาดเจ็บสาหัสแน่นอนทุกตัวนะอันนี้น่าจะต่อยตายแน่นอนนะถ้าเซอร์เทอร์เต็มเนี่ยมาเซอร์เทอร์เล่นแล้วครับ เก็บเกจก่อนออก skill อะไรก็ช่างนะไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าคือผมไม่ได้ทำ combo ทีมถึกไงมันจะออก skill อะไรก็ช่างมันนะ <laughs> นะครับสำหรับเซอร์เทอร์นะ
ที่ถูกโอบล้อม
โอ้เดี๋ยวต้องรอทาราแปลงร่างอีกเสียจังหวะนิดนึงนะเฮ้ยผมจะติดได้ตายหมดทีมปะเนี่ย <laughs> คงไม่นะโอเค โนอาต้านโต้ stun ไปนะครับสบายแล้วนะครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะฮะตั้งหลักนานหน่อยเพราะว่าทารากับโนอาฟิตนะ มาแล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนายเกต awake นายมาแล้วทำไมไม่ใช้ awake นายแปลงร่างทำไม เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายก่อนหรอกเหลือ2 turn เองนะ <laughs> มาแล้วท่านผู้ชมนะครับ140,000นะฮะ5ตัวนะครับ สับไปเลยฮะ บึ้ม เอ้ยโอ้โหมันไม่ครบ4ตัวนี่หว่าเอ้ยมันไม่ครบ5ตัวนี่หว่าก็เลยเบาลงนะแต่จริงก็คือโดนตัวละเท่าไหร่นะ56,000นั่นแหละนะครับ คือถ้าเอาจริงๆอะเต็มหลอดอะมันไม่ตายเว้ยท่านผู้ชมคือตัวละครตอนนี้ในทีมที่เราเล่นกันอะมันอยู่ที่60,000ถึง70,000นะเลือดอะ ก็เลยต่อยไม่ตายนะแต่ว่า ก็อย่างที่ผมบอกผมก็เลยเอาทารามาช่วยด้วยนั่นเองนะฮะก็ช่วยต่อเลือดได้นะครับแบบนี้นั่นเองนะครับ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลัง
ทีนี้เราก็จะ ไอทีม3ตัวเนี้ยมันจะเป็นทีมที่
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
ไม่สนใจเว้ยว่าอีกฝ่ายจะถึกแค่ไหนเว้ยท่านผู้ชม คือโนอาเนี่ยมีไฟเผาใช่ไหมฮะผมเอามาเล่นไฟเผา แล้วก็ทารามีเฉียดตายนะครับก็หักเลือดไปเลย ไอ้เซอร์เทอร์ก็ fix damage นะครับก็หักเลือดไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกฝ่ายจะใส่เกราะอะไรมาเนี่ยไม่สนใจฮะไม่มีผลนะครับ <laughs> คือทีมนี้จะเป็นทีมที่แบบ เน้นเข้าเลือดเลยนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผมจะ test ตรง 4,400 หรือว่า 5,000 เนี่ยก็ไม่แตกต่างกันนะ
จงหายไปในหมอก
แค่ หมายถึงในแง่ของการบุกนะแต่ถ้าเกิดอยู่ 5,000 เนี่ยผมอาจจะโดนยิงตายก่อนก็ได้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ของไม่ได้ใส่อะไรมานะ
ล้างที่พาดผ่านเส้นขอบฟ้า
<laughs> อันนี้คือเรามา test เฉยๆนะไม่เป็นไรโนอาแปลงร่างแก้สถานะครับถือว่าสวย จริงๆเล่นแค่3ตัวมันก็เจ๋งดีว่ะคือแบบเราควบคุม skill ได้ไงคือตัวไหนออกก็เก่งหมดเนาะ
ผู้ที่คิดแต่ต้องโทสะ
<laughs> จริงปะ
จงหาย
เจ๋งอยู่นะผมว่าน่าเล่นอยู่ รู้สึกมันก็โอเคอ่ะ โอ้ยโนอาตายไวจังนี่ไงเห็นไหมถ้าเราไปเจอบนๆเนี่ยโนอาผมจะตายเร็วเพราะว่าทีมมันเป็นแบบนี้นะ
ที่พาดผ่านเส้น
แต่ไม่เป็นไรเรามา test เซอร์เทอร์เฉยๆฮะวันนี้นะครับ
การเต้นรำของ
โอ้ยฝ่ายเพิ่ม cooldown ไว้แย่ละเซอร์เทอร์ติด cooldown สงสัย gem ว่างหนึ่งช่องต้องไปใส่เพิ่ม cooldown แล้วล่ะ
เอาไปเลย
ไม่เป็นไร อีกฝ่ายเขาก็ยังแปลงร่างแข่งกับเราอยู่นะไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ แปลงร่าง
การเต้นรำของสายน้ำที่เจิดจรัส
<laughs> เรื่อยๆฮะ ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นครีด้วยนะเพิ่มสถานะให้เต็มที่ไปเลยนะครับเอ้ยจะเข้าซอมบี้แล้วอึ๊บเข้าแล้วแย่ละ โอเคแต่เกตเต็มแล้วนะครับ เธอหน้าได้ทุบนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทาราปิดเกมนะ
ฉันจะจบมัน
อย่าติดช็อตนะเว้ยโอเคเอ้ยไม่มีนี่หว่า
แทนประชาชนและสวงสวรรค์จงหายไปซะ
ลืม ต้มทารายังอยู่ไหมโอเคยังอยู่ฮะ จัดไปฮะ ต้ม 140,000ฮะเห็นไหมฮะแค่มีตัว stun ในทีมแค่ตัวเดียวก็ตามนะครับมันจะคิด damage เบิ้ลทุกตัวเลยนะ140,000นี่คือมันจะขึ้น 9,300 นะครับ3 ครั้งก็รวมเป็น 28,000 นะครับแล้วก็จะมีตัวเลข 28,000 ขึ้นตอนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับปิด job อะนะฮะ ก็จะกลายเป็นนั่นแหละนะครับตัวละ 56,000 นะโอเคแต่ตอนนี้เราแตกนะครับเรียบร้อยนะครับ <laughs> ไม่เราก็มาโชว์ให้ดูเฉยๆไงว่าเซอร์เทอร์มัน damage ประมาณนี้นะแบบนี้นั่นเองนะครับ
ปกป้องเท่านั้นรับไปซะ
ถ้าเกิดใครสามารถจัดทีมเซอร์เทอร์ได้หรือว่ามีเซอร์เทอร์เลเวลสูงเนี่ยแล้วก็บวก10นะอึดมากนะผมว่ามันอึดมากๆเลยนะครับยิ่งออก skill บนเนี่ยโหแข็งแกร่งมาก คิดสภาพว่าสมัยเราใช้ลูดี้อ่ะลูดี้ยกโล่คุกคามโง่ๆเลยอ่ะยังเก่งอ่ะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองอ่ะยังแข็งเลย แล้วอันนี้เซอร์เทอร์เพิ่มเยอะมากเลยนะครับ น่าเล่นมากเลยแต่ผมกลัวว่าถ้าเกิดเล่นทีมถึกอ่ะเล่นแบบเล่นอีวานเล่นลูดี้อะไรแบบเนี้ยผมกลัวว่ามันจะแบบแข่งกันยกโล่อยู่อย่างนั้นนะไม่ทำอะไรสักทีนะตายปะเนี่ย เอ้ยไม่ตายเรามีแค่3ตัวเว้ยมีเลียยิงเบาเว้ย <laughs> มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรท่านผู้ชม มีเลียมันต้องยิง5เป้าถึงจะแรงไง ใช่ป่าวะ
ต้องทำใหม่ไหมเนี่ย
<laughs> โอเคขอไม่ไปก่อนฮะ แต่พอเอามาเล่นตอนแรกผมไม่อยากเปิดเว้ยแต่มันมีกิจกรรมไงก็เลยจัดหน่อยแล้วก็ อะไรนะ คือพอมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นต่อเหมือนกันนะ คือลูกไฟผมอ่ะก็เป็นสายป้องกันกับสายเวทไงมันก็พอจะเล่นได้อยู่นะ แต่ว่าผมเปิด50ไม่ได้ดิผมไม่อยากเปย์นะ <laughs> มัน ไม่ไหวอ่ะ โอ้ยเซอร์เทอร์จะตายแล้ว
ทะเลเอ๋ยจง
ต่อเลือดก่อนนะครับ
การชำระล้างที่พาดผ่านเส้นขอบฟ้า
เดี๋ยวต้องรอ patch หน้ามันใส่แหวนได้2 option ใช่ไหม ก็เรามี fix damage สวรรค์บวก5แล้วเดี๋ยวผมอาจจะใส่เป็น fix damage 5,000 เพิ่มเข้าไปอีกไงใช่ไหมฮะ มันก็จะได้เป็น fix damage ประมาณ 6,000 กว่าเนาะ2ครั้งนะครับเพิ่มมาได้อีก10,000อ่ะเพิ่มอีก10,000ก็เป็น damage ประมาณเกือบ 70,000 นะ เกือบ 70,000 นี่ก็แบบ เลือดตัวธาตุไฟธาตุน้ำตายแน่นอนนะ 70,000 นะ ต้องรอ patch หน้ารอ patch หน้า patch หน้าน่าจะเก่งขึ้นอีกนะแรงขึ้นอีก เน้นแรงเน้นแรง ธาตุดินไง ก็ถูกแล้วดิธาตุดินเซิร์ฟ New World <laughs> ถูกแล้วใช่ป่ะ
มาแล้ว
ดูอีวานสิใช่ไหม
ฉันฟังเธออยู่นะ
จะบ้าเหรอ นอกจาก skill มันก็มาแนวนี้แหละคือโอเคอยู่มี skill สถานะมี skill buff ป้องกันใช่ไหมแล้วก็
ขยับ
มันก็คงมี skill damage สัก skill หนึ่งแหละถูกแล้วนะครับผมว่าโอเคอยู่ให้ skill เอาไว้เป็น skill damage ได้อยู่นะครับ สอง skill มันเป็น skill แนวถึกอยู่แล้วไง ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่ละ โอเคเดี๋ยวลองขำๆไปสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับว่า จะได้ต่ออีกหรือเปล่านะ เท่ดีเหมือนกันนะ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของ
เล่นอะไรดีนะ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
ถ้าเป็นเรื่องสนุกสนุกแล้วก็จัด
นะฮะ ทีม3ตัวนะครับ
นิดนึงนะ
อ๋อไม่ติดโอเคติด stun นะฮะ
เจ็บหน่อยนะ
เซอร์เทอร์เล่นก่อนเลยฮะ แต่เซอร์เทอร์เล่นก่อนไม่ค่อยดีฮะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะต่อไปแล้วก็ แหวนเด้งเลือดเอยอะไรเอยนะ ถ้าเกิดให้ทาราต่อเลือดก่อนอะไรเงี้ยจะดีมากเลย
ขอโทษนะคนเจ็บหน่อยนะ
อึฟนะครับติด stun ไป
ถอยไปซะ ข้าจะขยี้พวกแกให้หมด
skill ล่างไม่ค่อยติด stun นะมันโอกาสมันน้อยมากนะครับของเซอร์เทอร์นะแล้วก็ ถ้าไม่เวล50เนี่ยมันโอกาสติดน้อยมากคือมันประมาณว่าอันนี้เป็นระบบเก่าแล้วนะผมคิดว่าน่าจะเหมือนกันก็คือตัวละครเลเวลน้อยอ่ะไปสู้กับตัวละครเลเวลเยอะมันจะโดนหักลบโอกาสติดสถานะฮะถ้าเราตัวละครเลเวลเท่ากันนะครับเจอกันมันจะติดสถานะตามปกติคือเป็นศูนย์นะหักล้างคือ ถ้าเกิดมีสถานะโอกาสติดสถานะ50ก็คือติด50แต่ถ้าเกิดเราเลเวลน้อยกว่าอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าไอ้50นั่นน่ะมันไม่ใช่50ที่แท้จริงเว้ยท่านผู้ชมมันจะถูกลดลงมาสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเราเลเวลต่ำกว่าเนี่ยไปใช้ใส่ตัวเลเวลสูงกว่ามันจะไม่ค่อยติดแต่ถ้าเราเลเวลสูงกว่าไปใช้ใส่ตัวเลเวลน้อยกว่าเนี่ยติดแน่นอนอะไรแบบเนี้ยนะฮะถ้าเลเวลเท่ากันก็คือเจ้าๆกันก็คือตามที่มีเลยอ้าวตายเฉย บ้านะไม่เป็นไรแต่น่าจะไหวอยู่นะครับ
ไหวขั้นสุดหยุด
ผมยังมีโนอาแบกอยู่นะ <laughs> โนอากับทารานะฮะ อ๋อมีเลียติดมืออยู่โอเครีบฆ่ารีบฆ่า
จงร่ายรำการชำระล้างที่พาดผ่านเส้นขอบฟ้า
วันนี้เรามา test แบบสั้นๆนะครับ arena แบบสั้นๆนะฮะไม่ได้จริงจังมากนะครับสำหรับ arena สัปดาห์นี้นะสำหรับเซอร์เทอร์นะ ใครที่มีเซอร์เทอร์เลเวลสูงๆก็อย่าลืม รีวิวบอกด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแข็งแกร่งขนาดไหนนะ
ขวางฉันไม่ได้
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ความมืดจงดูดกลืนแสงส้ว่าง
ติดได้ตายหมดทีมเย
แสงสว่าง
เคยดูนะ
จงโอบกอดความมืด
ขยับไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยผมมาทำอะไรวะเนี่ยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่ามาให้ดูอานุภาพของเซอร์เทอร์เฉยๆนะครับว่าเซอร์เทอร์ fix damage แหวนสวรรค์นะครับบวก5เนี่ยมันทำ damage ได้แค่นี้นะคือผมจะบอกว่ามันก็ไม่เยอะไม่น้อยนะถือว่าเป็น damage ที่พอดีพอดี คือตอนแรกอ่าน fix damage 40,000เนี่ยมันดูแบบดูเยอะมากแต่ว่าเลือดเราในตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 60,000 70,000 80,000 นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ถ้าเกิดคุณมีจิตวิญญาณสูงใส่เกราะเลือดเข้าไปเนี่ยมันจะเกือบเกือบ 80,000 เลย อย่างเซอร์เทอร์เนี่ยถ้าเกิด บวก10 50บวก10เนี่ยมันก็เลย 70,000 แล้วไม่ใส่เกราะนะถ้าใส่เกราะเข้าไปเนี่ยมันเกิน 80,000 แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย fix damage ของเซอร์เทอร์เนี่ย ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่เยอะอย่างที่คิดต่อให้ใส่แหวนสวรรค์บวก5ก็ตามนะครับแต่ก็ถือเป็น damage ที่หนักอยู่นะครับ 40,000 นะครับ โง่ๆเลยคือ 56,000 เนี่ย 40,000 56,000 เนี่ยถือว่าแรงอยู่แต่ว่าไม่ได้แรงมากจนแบบ ทีเดียวตายได้อะนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซอร์เทอร์เอาไว้ถ้าเกิดมีเลเวลสูงขึ้นกว่านี้ผมอาจจะจัดทีมให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้นะโอเคสำหรับวันนี้คงฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ